เฮ้ย
กูจะโอ๊ย
เอาอะไร
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
เป็นอะไร
กูเหยียบเหี้ยอะไรเนี่ยแม่งโคตรเจ็บเลย
อะไรวะ
โอ๊ย
อะไรหมอ
ชิบหายแล้ว นี่มันข้อกระสุนป่าพันน้ำสั้นถ้าใครเหยียบเข้าไปแล้วก็พิษมันจะเข้าสู่ขาวิ่งขึ้นสู่ร่างกายแล้วพิษมันจะกระจายตามเส้นเลือดขึ้นสมองทำให้เสียชีวิต
บรรลัยแล้ว
ยังไงอะกูยังไม่อยากตายอะ
ตัดขาเอามีดมา
เออ ตัดขามีดเอาไป
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนโอ๊ยมึงไม่หาวิธีอื่นก่อนไว้โอ๊ย
วิธีอื่นวิธีอื่นเออเดี๋ยวคิดแป๊บหนึ่ง
โอ๊ย อ้า
โอ้โหท่าทางจะคิดอีกนานอะตัดขาเลย
โอ๊ยสัตว์ไอ้มึงก็ตัดอย่างเดียวเลยไอ้หมอมันคิดอยู่โอ๊ย
อ๋อคิดออกแล้ว นี่นี่
อะไรวะ
ฉันมีนี่ไผ่น้ำตาลเอามาบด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 ให้ละเอียด แล้วก็กลืนลงไปมันสามารถหยุดพิษได้
เอ้ารอเหี้ยอะไรมึงก็บอกสิ
เออแป๊บนึงแป๊บนึง
โอ๊ยกูปวดมากแล้ว
โอ้ยไอ้หมอไอ้สัตว์มึงจะตำถึงเช้าเลยหรือไง มึงเห็นไหมเนี่ยพิษจากขาลามขึ้นปากแล้ว
กูจะปั๊มเอง
เฮ้ย กูว่าไม่ทันแล้วแหละ ตัดขาออกเลย
เฮ้ยโอ้ยเดี๋ยวโอ้ยมึงไอ้หมอ
อะไร
เล่มมือหน่อย
เออรู้แล้วนะ
โอ้ยกูปวดมากอ่ะ
โอ้ยมันเหนียวใบมันเหนียวมันบดยาก
โอ้ย
มากูช่วย
เฮ้ย โอ้ยทำไมวันนี้มันเหนียวผิดปกติวะเฮ้ย ชิบหาย ยี่พิษ
มึงหยิบเหี้ยอะไรกูเคี้ยว
จะหยิบไผ่น้ำตาลยาแก้พิษ จะไปหยิบไผ่แดงยามีพิษ
ทุย
ใครกินเข้าไป เส้นเลือดในประสาทจะแตก แล้วหมดความรู้สึก
โอ้
สวยแล้วกู
ไอสัตว์หนักกว่าขากูอีก
เฮ้ย หน้าแดงไปหมดแล้ว เส้นเลือดกำลังจะแตก กำลังจะหมดความรู้สึก
ไอ้จอน ไอ้จอน มึงเจ็บไหม
กูเจ็บตั้งแต่เปียแรกแล้ว แต่ทำไมกูหนาวจังเลยวะ
นั่นไงพิษพิษกำลังเข้ากระแสเลือด แล้วมันจะหนาวหนาวขึ้นกว่าเดิม ทำให้ธาตุไฟกำลังจะแตก
ถ้ามึงหนาวงั้นกูจะกอดมึงไว้มึงจะได้ไออุ่นอ้าย
โอ๊ยโอ๊ยไอ้โต
พี่โต
กูว่ามึงต้องตัดขาออกละโอ๊ยทำไมกูหนาวจังวะ
กูจะกอดมึงเองไอ้สอน
ไอ้โตกูว่าตัดปากออกโอ๊ยอุ้ยหนาวชิบหายเลยนี่กูอยู่阿拉斯ก้าหรือเปล่าวะเนี่ย
ไอ้หมอ
ว่าไง
มึงทำเหี้ยอะไรสักอย่างที่ว่าคิดสิ